ตัวอย่างที่ สิบ นะครับ เป็นข้อสอบ o-net ปี ห้าสิบ ข้อที่ ยี่สิบสาม นะครับเขาถามว่าข้อใดผิดบ้างนะอ่ะไฮไลท์ไว้ก่อนนะ จะได้ไม่งงนะครับเขาถามว่าข้อใดผิด เริ่มจาก choice ที่หนึ่งอ่ะอยากรู้ว่าผิดไหมยกกำลังสองสองฝั่งก่อนนะครับ ยกกำลังสองได้อะไร ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดเก้า บวก สิบ น้อยกว่ากำลังสองก็คือหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังนะครับ ศูนย์จุดเก้า บวกสองหน้าคือ ศูนย์จุดเก้า หลังคือรูทสิบ บวกหลังกำลังสองนะครับ ได้เป็น สิบจุดเก้า บวกกับสองรูทเก้าก็คือ สิบสามจุดเก้า นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้อง สิบสามจุดเก้า มากกว่า สิบจุดเก้า เสมออยู่แล้วนะครับ ข้อหนึ่งถูก ตัวอย่างที่สอง choice สองนะครับ เมื่อกี้ choice หนึ่งนะ choice สองถามว่า ศูนย์จุดเก้า ยกกำลังหนึ่งส่วนสองคูณกับ ศูนย์จุดเก้า ยกกำลังหนึ่งส่วนสี่น้อยกว่า ศูนย์จุดเก้า หรือเปล่านะอ่ะยกกำลังหนึ่งส่วนสอง ศูนย์จุดเก้า ยกกำลังหนึ่งส่วนสี่น้อยกว่า ศูนย์จุดเก้า หรือเปล่านะครับ ยกกำลังคูณกันเอาเลขชี้กำลังบวกกันหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสี่นะครับ ออกมาเป็น ศูนย์จุดเก้า ยกกำลังสี่นะครับ เพราะฉะนั้นได้ สี่ มากกว่าหนึ่งนะอ่ะทำไมถึงต้องกลับเครื่องหมาย เนื่องจากว่าเลขยกกำลังเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นอสมการ ถ้าเลขฐานน้อยกว่าหนึ่ง เมื่อถอดเลขฐานออกไปแล้วต้องมีการกลับเครื่องหมายเสมอนะครับนะนี่ต้องระวังนะครับเรื่องนี้ แต่ถ้าเลขยกกำลังไอ้เลขฐานมากกว่าหนึ่งเนี่ยก็สามารถถอดเครื่องหมายได้เลย ถอดฐานได้เลยนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกหรือผิด ผิดนะงั้นต่อข้อสองนะครับอ่ะทีนี้มาดูช้อยที่เหลือก่อนนะจะได้ทุกข้อรู้ว่าผิดผิดหรือถูกเพราะอะไรอ่ะตัวอย่างที่สามนะครับจานย้ายข้างหน่อย ได้เป็น ศูนย์จุดเก้า ยกกำลังหนึ่งส่วนสองส่วนด้วย ศูนย์จุดเก้า ยกกำลังหนึ่งส่วนสามนะครับ น้อยกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ยกกำลังหนึ่งส่วนสองส่วนด้วย หนึ่งจุดหนึ่ง ยกกำลังหนึ่งส่วนสามนะครับ ส่วนเท่ากันก็กำลังมาลบกันหารกันนะครับหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสามน้อยกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ยกกำลังหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสามนะครับ ได้เป็น ศูนย์จุดเก้า กำลังหนึ่งส่วนหกน้อยกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง กำลังหนึ่งส่วนหกนั่นเอง ฐานตอนนี้เลขชี้กำลังเท่ากันแล้ว ก็คือหนึ่งส่วนหกเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นฐานตัวนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ยังไงก็มากกว่า ศูนย์จุดเก้า อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องนะครับนะต่อมาตัวอย่างที่สี่ ช้อยที่สี่ อ่ะตีเส้นหน่อยนะครับจะได้ไม่ปนกันนะ ตัวอย่างที่สี่ถามว่ารากที่สามรากที่สามร้อยของสองร้อยยี่สิบเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยน้อยกว่ารากที่สองร้อยของหนึ่งร้อยหรือเปล่านะครับอาจารย์มองใหม่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้ายกกำลังหนึ่งส่วนสามร้อย นะครับน้อยกว่าหนึ่งร้อยยกกำลังหนึ่งส่วนสองร้อยหรือเปล่า นะครับอ่ะจัดการให้เรียบร้อยกลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้ายกกำลัง หนึ่งส่วนสาม ทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนหนึ่งร้อย น้อยกว่าหนึ่งร้อย ยกกำลังหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนร้อยนะครับแตกเลขชี้กำลังเป็นสองส่วน นะ ยกกำลังหนึ่งส่วนสามก็คือหารากที่สามเพราะฉะนั้นออกมาเป็น เป็น ห้า ยกกำลังหนึ่งส่วนร้อย น้อยกว่าสิบยกกำลังหนึ่งส่วนร้อย นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเลขฐานฝั่งนี้มากกว่านะเพราะฉะนั้นถูกต้องแล้วนะครับ นั้นตอบช้อยสองนะ